นี่คือข่าวร้อนที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนๆสมาร์ทโฟน vivo หลังจากที่ vivo เปิดตัวรุ่น V60 ที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า V-Series จะไม่ได้หยุดแค่รุ่นเดียวอีกต่อไป เพราะล่าสุดข่าวลือได้เผยว่า vivo กำลังเตรียมส่ง vivo V60 Lite รุ่นเล็ก ที่มากับตัวเลือกทั้งแบบ 4G และ 5G เพื่อเจาะกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนสเปคดีแต่ราคาย่อมเยาแต่ที่น่าสนใจคือสเปค และดีไซน์ของ vivo V60 Lite 5G ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วทำให้เราสามารถคาดหวังได้ล่วงหน้าก่อน ที่จะถึงวันเปิดตัวจริง ลองมาดูดีไซน์ของ vivo V60 Lite 5G กันบ้าง จากภาพเรนเดอร์ที่หลุดออกมาจะเห็นว่าตัวเครื่องมีความคล้ายกับ vivo V60 รุ่นพี่อย่างเห็นได้ชัดทั้งการจัดวางกล้องหลังในแนวตั้ง ซึ่งดูเรียบหรูทันสมัยกล้องหน้าจะเป็นแบบจอรู PUNCH HOLE ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่หน้าจอให้กว้างขึ้น พร้อมกับขอบจอที่บางเฉียบทั้ง 4 ด้านทำให้ประสบการณ์การดูภาพ และเล่นเกมดูเต็มตาและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ในเรื่องของสเปคหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว ที่มากับอัตรา refresh 120 Hz ทำให้ภาพเคลื่อนไหวลื่นไหลอย่างมาก และยังมีความสว่างสูงสุดถึง 3,000 nits ทำให้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้สบายตาโดยไม่ต้องกลัวแสงจ้ารบกวน สำหรับชิปเซ็ตที่ใช้ใน vivo V60 Lite 5G จะเป็น MediaTek Dimensity 7300 ซึ่งจากการทดสอบบน Geekbench ทำคะแนนได้ 939 คะแนนในโหมด Single Core และ 2,527 คะแนนในโหมด Multi Core แสดงให้เห็นว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และเล่นเกมระดับกลางได้ดีส่วนรุ่น 4G จะใช้ชิป Snapdragon 685 ที่คะแนน ทดสอบที่ 467 และ 1,536 ตามลำดับทำให้มีประสิทธิภาพที่เหมาะสมกับงบประมาณและการใช้งานประจำวัน ในส่วนของกล้องนั้น vivo V60 Lite จะลดสเปคลงเมื่อเทียบกับรุ่นพี่โดยมีกล้องหลัง 2 ตัวประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 50MP และกล้องรอง 2MP ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดสูงถึง 32MP ซึ่งเพียงพอสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอลที่น่าสนใจคือรุ่นนี้ไม่ได้ใช้เลนส์หรือมีการปรับแต่งภาพจาก ZEISS ซึ่งอาจเป็นจุดที่หลายคนอาจสงสัยว่าการตัดฟีเจอร์นี้จะมีผลต่อคุณภาพภาพหรือไม่ นอกจากนี้ vivo V60 Lite 5G ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ครอบทับด้วย Funtouch OS 15 ใหม่ล่าสุด รองรับเครือข่าย 5G Wi-Fi Dual-band Bluetooth 5.4 NFC เพื่อรองรับการจ่ายเงินแบบไม่ต้องสัมผัส รวมถึงเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้จอ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบอย่างมาก และอีกหนึ่งความพิเศษ ที่น่าสนใจคือการได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP69 ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่สูงมากสำหรับสมาร์ทโฟนในระดับราคาเดียวกันโดยปกติแล้ว มาตรฐานนี้จะพบในสมาร์ทโฟนระดับเรือธงเท่า นั้นนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลที่หลายคนอยากลองสัมผัสตัวเครื่องจริงดูสักครั้ง อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลสเปค และดีไซน์หลุดออกมาเยอะขนาดนี้แต่ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก vivo ว่า vivo V60 Lite จะเปิดตัวในวันไหน และจะวางขายในประเทศใดบ้างแต่การที่โทรศัพท์ผ่านการรับรองจากองค์กรต่างๆ เช่น SIRIM ของมาเลเซีย EEC ของยุโรป และ NEMCO ของยุโรปเหนือถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าวันเปิดตัวใกล้เข้ามาแล้ว แต่ก็ยังมีประเด็นให้ติดตามกันว่าตัวเลือกกล้องที่ลดลง และการตัดออกของโลโก้ ZEISS จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานอย่างไรบ้าง หรือว่าการทำงานของชิป MediaTek Dimensity 7300 จะตอบโจทย์เพียงพอสำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่รักความคุ้มค่า และการใช้งานทั่วไปหรือ